ไป ก็ให้ชม พอได้เห็นนะครับ ความแรงของเขา เดี๋ยวเราไปรอดูงานมิกลูกรังนะครับ ว่าจะดุเดือดแค่ไหน มันต้องดูงานตีลูกรังก้อนใหญ่ๆนะฮะ แปลงนี้ก็แปลงสั้นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ รอดูพี่เขาวนกลับมาอีกหนึ่งรอบก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับ 2JJ Channel นะครับ รถขุดรถเกรดนะครับ ถอยเนาะ ไป เขาคงไม่กลับมาหรือเปล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ ก่อนลา ก่อนลา ดูสักก่อนลำก่อน ไป ลาไปก่อนฮะท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ